สวัสดีค่ะ ซูซานค่ะ วันนี้นะคะซูซานขอเป็นตัวแทนสาวใหญ่วัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่กำลังจะแตะ ห้าสิบ ค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่กล้าโชว์ผิวขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเรานะคะไร้ฝ้านะคะ แล้วก็ทำให้เรานะคะมั่นใจหน้าขาวกระจ่างใสดูอ่อนเยาว์ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้บอกเลยนะคะว่าตัวซูซานเองนะคะ พออายุเรามากขึ้นนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของฝ้านะคะ ที่จะเป็นมากๆเลยก็คือตรงโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะรูขุมขนนะคะ ก็จะมีกว้างๆนะคะ แถวนี้นะคะ แล้วก็ปัญหารอบหน้านะคะ ก็เรียกว่าผิวไม่เรียบเนียนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็โชว์ผิวได้ขนาดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าซูซานนะคะมีกลเม็ดเคล็ดลับมีเคล็ดลับนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ Make in Korea เลย ใหม่สุดๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการหน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็แก้ปัญหาฝ้ากระโดยตรง นั่นก็คือผลิตภัณฑ์บาโคนี่นะคะ เซรั่มแก้ฝ้าหน้าเด็กนั่นเองนะคะ เป็นนวัตกรรมตัวใหม่สุดๆนะคะ ที่สามารถช่วยกำจัดฝ้าให้หายขาด แล้วก็ยังช่วยป้องกันไม่ให้กลับเข้ามาเป็นอีก ที่สำคัญผลพลอยได้นะคะ ในตัวนี้ขวดนี้ขวดเดียวนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการทำให้รูขุมขนกระชับหน้าขาวกระจ่างใสนวลเนียนเป็นยองใหญ่ทำให้เราดูอ่อนเยาว์และดูเด็ก นี่แหละค่ะ ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่สำคัญเนี่ยนะคะซูซานได้เป็นผู้หนึ่งนะคะ ก็คือผู้ใช้จริงอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยค่ะว่ามันเลิศตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถใช้ควบคุมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือใช้เช้าเย็นเลยนะคะ ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะคะ ไม่ลอกไม่แสบไม่แดงไม่คันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังได้รับการการันตีความปลอดภัยมาตรฐานดีเยี่ยมจากประเทศเกาหลีอีกด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าต้องลองแล้วนะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนที่เคยทดสอบทดลองไม่เคยเห็นผลหรือไม่ประสบความสำเร็จนะคะ กับการแก้ไขปัญหาฝ้ากระให้หายขาด วันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าบาโคนี่เซรั่มแก้ฝ้าหน้าเด็กเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ Make in Korea นะคะ ที่สำคัญเข้ามาในขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขนาดถึง สามสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะใช้ได้เกือบ สอง เดือนเลยทีเดียวนะคะ แต่ราคาค่ะ วันนี้นะคะโชคดีสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าท่านไหนนะคะรีบสำรองสิทธิ์เลยนะคะ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ได้ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กับขนาด สามสิบห้า มิลลิลิตร ใช้เกือบ สอง เดือนนะคะ ตกเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป็นโอกาสสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ต้องการกำจัดฝ้าให้หายขาด และป้องกันไม่ให้กลับเข้ามาเป็นอีกที่สำคัญเนี่ยนะคะ ยังช่วยทำให้ผิวหน้าเรานะคะ ขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับ ดูอ่อนเยาว์หน้าเด็กลงอีกด้วยนะคะ กับราคาเพียง สี่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้เกือบ สอง เดือน อันนี้คุ้มแบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้านะคะ Made in Korea ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้นะคะ กับเลข อย สิบขีดสอง แล้วเราก็เอาไปเช็คได้ที่ Google นะคะ จะรู้ทันทีว่าเป็นสินค้านำเข้านะคะ จากประเทศเกาหลี เอาละค่ะ ฝากกันนะคะ กับสาวๆ ที่ต้องการกำจัดฝ้าให้หายขาดนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ บาโคนี่ เซรั่มแก้ฝ้าหน้าเด็กนะคะ ราคาตอนนี้สำรองสิทธิ์กันให้เร็วๆนะคะ เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ